โรงเรียนวัดหนองสระ อำเภอทัพทัน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขต 1 ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน 113 คน เป็นระดับอนุบาลจำนวน 19 คน และระดับประถมจำนวน 94 คน มีนายอำนาจ เปาจีน เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 11 คน โรงเรียนมีนโยบายส่งเสริมให้นักเรียนเล่นดนตรีไทยได้ทุกคน โดยมีนางนาตยา พูลกสิกร เป็นผู้สอนดนตรี และมีอดีตศึกษานิเทศก์เป็นวิทยากรภายนอกมาช่วยสอน ทางโรงเรียนได้ปรับสาระการเรียนรู้ดนตรีในหลักสูตรสถานศึกษา ให้เหมาะสมกับพัฒนาการของผู้เรียน คือ ชั้น ป.1 ให้นักเรียนฝึกร้องเพลงง่ายๆ พร้อมปรบมือให้เข้ากับจังหวะ ชั้น ป.2 ให้ฝึกเล่นดนตรีอังกะลุง เพลงแขกกะเล็ง ชั้น ป.3 ให้ฝึกเป่าขลุ่ยเพียงออ เพลงล่องน่านเล็ก ชั้น ป.4 ถึง ป.6 ให้ฝึกเล่นเครื่องดนตรีที่แต่ละคนสนใจคนละหนึ่งชนิด ชั้น ป.4 ให้ฝึกเล่นเพลงเต้ยโขง ชั้น ป.5 ให้ฝึกเล่นเพลงเขมรขอทาน ชั้น ป.6 ให้ฝึกเล่นเพลงลาวแพนน้อย จากการเรียนดนตรีไทยในแต่ละชั้น ทำให้นักเรียนสามารถบรรเลงเพลงร่วมกันได้ทุกคน
เชื่อฟังบิดามารดา เชื่อฟังครูบาอาจารย์